ศูนย์ท่าอากาศยานนานาชาติตงก่วน-ฮ่องกงที่เริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการ จะเพิ่มขีดความสามารถการขนส่งระหว่างประเทศสำหรับสินค้าในเขตอ่าวกว่างโจว-ฮ่องกง-มาเก๊าเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้การขนส่งสินค้าออกจากแผ่นดินใหญ่ของจีนนั้น ผ่านสนามบินฮ่องกงไปยังทั่วโลกนั้น จะต้องผ่านหลายขั้นตอน ทั้งผ่านพิธีทางศุลกากรในท้องถิ่น แล้วขนส่งสินค้าทางบกผ่านด่านเซินเจิ้นไปยังสนามบินฮ่องกง หลังจากผ่านการตรวจสอบแล้ว จึงจะบรรทุกในเครื่องบินตามขั้นตอน เพื่อส่งต่อไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลก การใช้งานของศูนย์ท่าอากาศยานนานาชาติตงก่วน-ฮ่องกงนั้น จะทำให้สินค้าคุณภาพดีจากแผ่นดินใหญ่ สามารถขนส่งผ่านสนามบินฮ่องกงในเมืองตงก่วนของมณฑลกวางตุ้งได้ โดยสินค้าสามารถส่งไปถึง สองร้อยยี่สิบ ประเทศ นอกจากนี้ ศูนย์กลางแห่งนี้ยังจัดการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยข้ามพรมแดนที่สะดวกรวดเร็ว ซึ่งได้ประหยัดเวลาการขนส่งและต้นทุนทางโลจิสติกส์